ย้ายรถของคุณออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นไหมว่าน้องเขาป่วยไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาเอารถออกจากบ้านไม่ได้
แล้วมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ใครจะป่วยก็เรื่องของเขาสิ เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
ใช่ค่ะ มันไม่เกี่ยวกับพี่ แต่ตอนนี้พี่ช่วยย้ายรถก่อนได้ไหมคะ พี่หนูจะไม่ไหวอยู่แล้ว
โอ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว จะไม่ทันแล้วเนี่ย เฮ้ย ที่จอดรถไม่มี เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เฮ้ยจอดตรงนี้ได้ไหมนะ ขอจอดตรงนี้แล้วกัน ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว สายแล้วสายแล้ว แล้ว แล้ว สายแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
คุณครับจอดรถตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ทำไมจะจอดไม่ได้คะ
ตรงนี้มันหน้าบ้านคนอื่นเขาครับคุณ
ฉันรีบค่ะขอจอดแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ไม่ได้ครับ ป้ายเขาก็เขียนติดอยู่ว่าห้ามจอดรถขวางประตูครับคุณ
แล้วนี่คุณเป็นใครคะ
ผมเป็นรปภ.หมู่บ้านครับ
ก็แค่ยามมีสิทธิ์อะไรไม่ให้ฉันจอดตรงนี้ อีกอย่างจอดแป๊บเดียวจะเป็นอะไรไป
ถึงผมจะเป็นแค่รปภ.ผมก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ
ถ้าคุณไม่ให้ฉันจอด คุณก็เข็นรถฉันออกไปเองสิคะ เสียเวลาจริงๆเลย
เอ้ยคุณครับคุณ แล้วแบบนี้จะทำไงดีล่ะเนี่ย โห จอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นไม่พอใส่เบรกมืออีกต่างหาก แย่จริงเลย
โอ๊ย โอ๊ย พี่ พี่ เป็นอะไร ค่อยๆลงนะคะ
พี่ไม่เป็นไรพี่แค่หิวน้ำอ่ะ
มาค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ นี่ค่ะ โอ๊ยพี่เป็นอะไรอะคะ
พี่ไม่เป็นไร Pony
แต่หน้าพี่ดูซีดมากเลยนะคะ
ให้พี่นอนพักนะแป๊บเดียวก็หาย
หนูว่าไปหาหมอดีกว่าค่ะนะคะ
ไม่เป็นไร Pony ให้พี่นอนพักเถอะ
ก็ได้ค่ะ มางั้นเดี๋ยวหนูพานอนนะ ค่อยๆนอนนะคะพี่ โอ๊ย พี่เป็นอะไรอะคะพี่
โอ๊ย
พี่เป็นอะไรบอกหนูสิคะ
โอ๊ย Pony โอ๊ย
พี่ หนูว่าไปหาหมอเถอะค่ะ
โอ๊ย
ไปค่ะไปค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปหาหมอ ค่อยๆลุกนะคะพี่ ไปค่ะ พี่ทนหน่อยนะ เดี๋ยวหนูพาไปหาหมอ โอ๊ยค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆลงนะคะ ค่อยๆลงนะคะ โอ๊ย ไปค่ะ อดทนเอาหน่อยนะคะ ใส่รองเท้าค่ะ ไปค่ะพี่ เฮ้ย ใครมาจอดรถหน้าบ้านเราเนี่ย พี่นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ใครมาจอดรถขวางหน้าบ้านเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ
พี่รู้หรือเปล่าคะว่านี่รถใคร
อ๋อมีผู้หญิงคนนึงเขามาจอดไว้ครับแต่ผมก็บอกแล้วนะครับว่าจอดไม่ได้
งั้นพี่ช่วยหนูด้านหน่อยนะคะ
ไม่ได้หรอกครับคุณผมพยายามแล้วแต่เขาใส่เบรกมือไว้ครับ
งั้นจะทำยังไงดีคะพี่ พี่หนูปวดท้องหนักมากเลยต้องรีบพาไปโรงพยาบาล
เขาบอกว่าจอดแค่แป๊บเดียวแต่นี่ก็ครึ่งวันแล้วครับเขายังไม่มาเลยเนี่ย
ก็แค่ยามมีสิทธิ์อะไรไม่ให้ฉันจอดตรงนี้ อีกอย่างจอดแป๊บเดียวจะเป็นอะไรไป
ถึงผมจะเป็นแค่รปภ.อ่ะผมก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ
ถ้าคุณไม่ให้ฉันจอด คุณก็เข็นรถฉันออกไปเองสิคะ เสียเวลาจริงๆเลย
คุณครับคุณ
โอ๊ย พี่ โอ๊ย พี่ไหวไหมคะพี่ โอ๊ย
คุณครับคุณครับใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมโทรเรียกรถพยาบาลให้นะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวมารอข้างนอกก่อนก็ได้ครับ
ไปค่ะพี่ ค่อยเดินนะคะ
ใช่นะครับ
อดทนหน่อยนะคะพี่
อะไรเนี่ยมาเสียงดังโวยวายอะไรหน้ารถฉัน
นี่คุณมาก็ดีละรีบย้ายรถของคุณออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะเห็นไหมว่าน้องเขาป่วยไม่ไหวแล้วเนี่ยเขาเอารถออกจากบ้านไม่ได้
แล้วมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ใครจะป่วยก็เรื่องของเขาสิ เกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
ใช่ค่ะมันไม่เกี่ยวกับพี่แต่ตอนนี้พี่ช่วยย้ายรถก่อนได้ไหมคะพี่หนูจะไม่ไหวอยู่แล้วนะคะพี่ย้ายรถเถอะนะคะ
เออ เดี๋ยวไปย้ายให้ ทำธุระเสร็จพอดี
โอ๊ยพี่
ใจเย็นนะ
พี่ยามคะเดี๋ยวช่วยอุ้มขึ้นรถให้หน่อยนะคะ พี่คะ ไปค่ะ ไปค่ะออกกันนะคะพี่
อะไรกันนักหนาเนี่ย เรื่องแค่นี้เอง
ค่อยนะครับค่อยๆ ไปเลยครับไปเลยครับไปเลย ถอยมาเลยครับถอยเลยถอยเลย
อันนะเดี๋ยวพี่หลบอย่างนี้เห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ เบื้องหลัง <laughs> ขอจอดแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ไม่ได้ครับ
อะไรนะ
จอดไม่ได้ครับจอดไม่ได้
นี่
จอดไม่ได้
อย่ามายุ่งนะ อย่าให้ฉันรู้นะ อย่าให้ฉันรู้นะ
มองไปที่กล้องมองไปที่กล้องหมดแล้วนะ
นี่
กล้องเข้ามากล้องเข้าใกล้
แก อย่าให้ฉันรู้นะ
อันนี้ปวดท้องให้ดูหน่อย
อ๋อปวดหัวปวดหัว ไอ้ ตัวร้อน
หนาวอะไรอ่ะ หนาวเหรอเอาผ้ามาผ้ามาแขวนเร็ว
โอ๊ยขอเพชร
จะออกไม่ออก
ออกแล้ว
เห็น
โอ๊ยนึกว่าหมีแพนด้า
ไม่ค่อยเห็น
โยในกล้องมันไม่ค่อยเห็นได้ยังไง